สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าตื่นเต้นและลึกซึ้งมาฝากกันค่ะนั่นก็คือความลับของชีวิตที่คุณควรรู้ก่อนตาย ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีความเข้าใจและการใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ความลับของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนหรือถูกต้องที่สุดสำหรับทุกคน เพราะชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันไปและความลับที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็เป็นเพียงแนวคิดและมุมมองที่อาจจะช่วยให้เรามองชีวิตในแง่มุมที่กว้างขึ้นและลึกซึ้งขึ้น อย่างแรกเลยนะคะความลับของชีวิตที่สำคัญมากๆก็คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองและของชีวิต ทุกคนต่างก็มีข้อผิดพลาดและความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบไปทุกอย่างการยอมรับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นและไม่กดดันตัวเองจนเกินไป อีกความลับหนึ่งก็คือการเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับตัวเอง การรักตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นแก่ตัวแต่หมายถึงการให้ความสำคัญกับความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง การยอมรับตัวเองในทุกๆแง่มุมทั้งข้อดีและข้อเสียจะทำให้เรามีความมั่นใจและมีความสุขมากขึ้น นอกจากนี้การใช้ชีวิตในปัจจุบันก็เป็นความลับที่สำคัญเช่นกัน หลายคนมักจะคิดถึงอนาคตหรือกังวลกับอดีตจนลืมที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันการมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ การมีความพอใจในสิ่งที่เราทำจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและมีความหมายมากขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็เป็นความลับที่สำคัญค่ะการมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขกับครอบครัวเพื่อนฝูงและคนที่เรารัก เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีความสุขมากขึ้น การใช้เวลาและความพยายามในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์เหล่านี้จะทำให้เรามีความสุขในระยะยาว การให้อภัยก็เป็นความลับของชีวิตที่สำคัญค่ะการเก็บความโกรธหรือความแค้นใจเอาไว้จะทำให้เรามีความทุกข์และความเครียด การให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่นจะทำให้เราปล่อยวางและมีความสุขมากขึ้น การหาความหมายในชีวิตก็เป็นความลับที่สำคัญเช่นกันหลายคนอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตในการค้นหาความหมายของชีวิตแต่บางครั้งความหมายของชีวิตก็อยู่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำในทุกๆวัน การทำสิ่งที่เรารักการช่วยเหลือคนอื่นการทำให้คนรอบข้างมีความสุข สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความหมายของชีวิตที่สำคัญ อีกความลับหนึ่งก็คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การยึดติดกับสิ่งต่างๆมากเกินไปจะทำให้เรามีความทุกข์และความเครียด การปล่อยวางและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจะทำให้เรามีความสงบและความสุขมากขึ้น การมีเป้าหมายในชีวิตก็เป็นความลับที่สำคัญค่ะ การมีเป้าหมายจะทำให้เรามีแรงจูงใจและความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความหมายสำหรับตัวเองจะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีทิศทาง สุดท้ายนี้ความลับของชีวิตที่สำคัญที่สุดก็คือการมีความสุขและการมีความรักการมีความสุขไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีทุกอย่างที่เราต้องการ แต่หมายถึงการพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่และการมองโลกในแง่ดี การมีความรักก็หมายถึงการรักตัวเองและคนรอบข้างการให้และรับความรักจะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีความสุขมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับฟังพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ หวังว่าความลับของชีวิตที่เราได้พูดถึงในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความหมายและมีความสุขมากขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งหน้าค่ะ